สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 8 เดือน 9 นะครับผมเป็นวันพุธนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับโปรแกรมก็วิเคราะห์บอลในคู่ของ เดนมาร์กนะครับพบกับอิสราเอลนะครับผมก็เดนมาร์กชนะไป 5-0 นะครับใครที่ไปสูงแรกหรือว่าสูงเต็มเวลานะครับผมก็รับทรัพย์กันไปนะครับส่วนใครที่ไปเต็งอิสราเอลนะครับผมสูตรให้ไปลองอิสราเอลเมื่อวานนะครับก็อดนะครับผมได้แต่ราคาสูงนะครับ โอเคครับก็ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับผมก็เข้า2ราคานะครับเสีย1ราคานะครับสำหรับเมื่อวาน สำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในฟุตบอลโลกนะครับผมเป็นคู่ของโปแลนด์นะครับพบกับอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้พร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งโปแลนด์กันก่อนเลยนะครับว่า5นัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับสำหรับโปแลนด์ ทำได้7 8 9 10 11 12 13 14 15ทำได้15ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดครับ โอเคครับต่อไปก็เป็นอังกฤษนะครับผมอังกฤษทำได้4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ทำได้16ประตูเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับก็ค่อนข้างสูสีนะครับเฉือนกันไปนิดเดียวเองต่อไปก็เป็นอันดับกับคะแนนนะครับ สำหรับอันดับกับคะแนนนะครับอังกฤษนะครับผมอยู่อันดับ1นะครับคะแนน15นะครับโปแลนด์อันดับ2คะแนน10นะครับ โอเคครับ อังกฤษอันดับ1นะครับผมคะแนน15โปแลนด์อันดับ2นะครับคะแนน10โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บนะครับ สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของอังกฤษนะครับเปิดออกมาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับโอเคครับ ก็เป็นทีมเยือนนะครับทีมต่อทีมเจ้าบ้านทีมรองนะครับต่อรองนะครับครึ่งควบลูกครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับโอเคครับกดวิเคราะห์ได้เลย สำหรับผลการคำนวณคู่นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 81% เลยนะครับผมสูตรก็แนะนำให้เล่นที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็จะเอนไปทางของทีมเยือนนะครับอังกฤษนะครับมีอยู่ 50% นะครับส่วนเจ้าบ้านโปแลนด์นะครับผมมีอยู่ 47% นะครับก็ห่างกันแค่นี้เดียวเองนะครับผมค่อนข้างสูสีเลยนะครับสำหรับคู่นี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันของทั้ง2ทีมนี้สักหน่อยนะครับมาดูภาพรวมและสถิติที่เคยเจอกันนะครับในคู่นี้ ในแมตช์ล่าสุดนะครับก็เป็นส่วนของอังกฤษนะครับชนะไป2-1นะครับ แมตช์รองลงมาก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอังกฤษนะครับชนะโปแลนด์ไปได้2-0นะครับจากภาพรวมแล้วก็เป็นฝั่งของอังกฤษนะครับ ที่เอาชนะโปแลนด์ได้นะครับผมโปแลนด์อย่างมากก็เอาเสมอ อังกฤษได้นะครับผมก็ไม่ค่อยจะออกสูงด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ สำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมได้เลยนะครับผมคงไม่น่าจะยากอะไรนะครับโปรแกรมก็วิเคราะห์ออกมาได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็เล่นเต็งไปที่ทีมเยือนนะครับอังกฤษนะครับผมต่อ ครึ่งควบลูกนะครับผมว่าอังกฤษเอาชนะได้นะครับผมส่วนราคาสูงแรกสูงเต็มนะครับก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มได้นะครับผมนะ 80% 81% นะครับผมว่ามีโอกาสถึง3ลูกนะครับสำหรับราคาสูงเต็มนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบการวิเคราะห์ก็สามารถตามผมมาได้เลยนะครับผมใครที่ไม่ชอบนะครับผมก็กดสวนหรือว่าไม่ต้องตามก็ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านจะตัดสินใจนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับท่านไหนที่อยากได้โปรแกรมนะครับผมอยากเอาไปวิเคราะห์เองหลายๆคู่หลายๆลีกนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ